อาขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนี่นะช่องเจบอยจะมาเล่น map Blox Fruits level แปดสิบสี่ทุกคน ซึ่งอ่า อี พี ที่แล้วใช่ไหม ก็ไม่กี่วันที่ผ่านมานะที่เราอยู่เลเวลยี่สิบห้าปกติคนเราใช่ไหม เล่นเป็นเดือนกว่าจะเลเวลแปดสิบสี่อ่ะ แต่ วิธีทำให้มันไวๆในวันเดียวก็คือเราต้องกด quest นะฮะอาจจะเป็นสิ่งที่ ท่านผู้ชมแบบไม่เคยทำ กันเลยแต่ผมก็แบบตอนแรกผมก็ยังงงนะตอนที่ผมแบบเลเวลแค่ยี่สิบห้า ผมก็ยังงงว่าไอ้ quest เนี่ยมันคืออะไรแต่พอผมได้รู้ปุ๊บก็ มันทำให้ไวขึ้นนะซึ่งณบัดนี้ผมก็ได้เลเวลที่แปดสิบสี่มาครอบครองแล้ว <coughs> เดี๋ยวเช็คการอัดแป๊บหนึ่ง โอเค ก็เล่นง่ายนะวันนี้คือเราจะมาโชว์ ทักษะแบบโคตรจะเจ๋งเลยนะฮะกับการที่เราจะไป เลเวลที่ เก้าสิบ ก็ไม่ยากนะฮะอย่างแรกคืออย่างแรกคือที่เราต้องเห็นคือ มันจะมี quest ให้เราเลือกหลายอย่างแต่ผมเลือกเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Desert เป็นชื่อเมืองนั่นแหละ มันอ่านว่าอะไร Desert คล้ายๆเหมือนกับเมืองอียิปต์นะฮะ อ่าเป็น officer ของเมืองอียิปต์ซึ่งเดี๋ยวตามผมมาเลยนะฮะ ใครเคยมาที่นี่ก็ ของโลกหนึ่งอ่ะใครเคยมาก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะ วิธีการทำง่ายๆนะผมจะใช้สูตรผู้เล่นเก่า ก็คือการตีไปแบบหลายๆคน อ่ะ กระโดดลงมาแล้วก็ตี อาจจะเห็นนะว่าแบบ เออคนอย่างผมมันจะไปเลเวลเยอะได้ไงก็คือนี่ครับผมไปฝึกทักษะแล้วก็ซื้อใช้ดาบ ต่อไปก็ใช้ผลทรายที่เพิ่งได้มาเลย ที่จริงนะฮะเมื่อวานคือผม ได้ผลแสงมานะแต่วันนี้คือผมอยากไปลองเปลี่ยนผลดูก็เลย ใช้เป็นผลทรายเอาซึ่ง ก็บอกกันเลยว่าผลทรายอ่ะคือไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมันคล้ายๆเหมือนกับเป็นสิ่งหลอกลวงอะไรสักอย่างเลย ถ้าเกิดเราไปฆ่ากับคนเลเวลห้าก็ขอบอกกันเลยนะว่าตุยเรียบ ใช้ครั้งเดียวคือคนเลเวลห้านี่ตายเลย เราก็ปัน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  ก็เป้าหมายของเราวันนี้คือ เลเวลเก้าสิบ แต่เป้าหมายของเราในตอนนี้คือฆ่า officer ของเมืองอียิปต์ให้ครบหกตัวนะซึ่งผมฆ่าไป ได้แล้วราวๆสองตัว อีกสามตัวแล้ว เนี่ยสามตัว ต่อไปก็อีกแค่สามตัวนะฮะแล้วก็จะเสร็จภารกิจแรก ซึ่งอ่า E อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันคือ episode นะฮะ episode หรือหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่เรียกง่ายคือไอ้ หกหมื่นห้าพันเนี่ย แล้วก็อันแรกนะฮะที่มันเขียนว่า สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์นี่คือเป็นตังค์ที่เราจะได้นะฮะกับการที่เราทำภารกิจนี้เสร็จ โอเคก็ตีแค่สามตัวก็ easy มากเลยนะฮะโอเคมีครบสามตัวพอดี อีกคนนึงอยู่บนหลังคา อีกคนนึงนี่ไปร่วมสงครามอยู่ผมก็งงเหมือนกันว่าเกมมัน bug อะไร ขนาดเมื่อกี้คือที่ผมไปบันดี้แล้วอะ มันเป็นโจรสลัดของ ของเมืองเมืองอียิปต์เนี่ย ก็คือผมยังเจอมันอยู่สามตัวนะทุกทีมันจะอยู่สี่ตัว ก็อีกตัวหนึ่งสงสัยตุยเย่อยู่หลังบ่อน้ำ อ่ะ ง่ายๆคือช่วงนี้ผมแบบสายสตันก็คือไม่ค่อยได้เล่น map Skibidi World เลย ก็คือช่วงนี้นะ ช่วงนี้คือวันที่ map Skibidi World ไม่ค่อยอัปเดตคือผมจะไม่ค่อยเล่นผมจะแบบยังไม่ค่อยเล่น แต่อาจจะเล่นในโอกาสอัดคลิปอะไรแบบเนี้ย ใช่ก็เดี๋ยวรออัปเดตนะฮะ ผมก็จะมาอัดคลิปแบบ Skibidi World เหมือนเดิมอาจจะไม่ได้อัดทุกวันอาจจะช่วงนี้ นี่เป็นไงเลเวลแปดสิบห้าแล้ว โอ้โหก็ ต่อไปเดี๋ยวผมขอ quest ง่ายๆก็ยัง เอ้าอีกตัวหนึ่งผมก็นึกว่าไปตายหลังบ่อน้ำโอ้โหมันอยู่ตรงนี้ คือมันมาอยู่หลังทรายเนี่ยนะโอ้โห สงสัยน่าจะขึ้นดูเลยแหละ เพื่อนสุดโชคร้ายบุญน้อย อันนี้คือโอ้โหนอนเรียบไปบนอยู่บนกองทรายเอ้ยอย่าตก ตกแล้วก็คือเป็นภาระผมเลยที่ ต้องเดินไปหาตัวของมัน ตีตัวนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะไป ตีเจ้าแบนดิ้งนะคะหรือว่าโจรสลัด ในแมปนี้ เจ้าโจรสลัดใน เกาะเนี่ย โอ้ ซึ่งเขาบอกเลยว่าค่านี้นะก็คือไอ้เลขที่เห็นข้างๆนี้ก็ประมาณนี้เลย เกือบพันนะทุกคน ซึ่งวันนี้นะถ้าเกิดไปเลเวลเก้าสิบก็คือตังได้ตั้งแสนเลยมั้ง ก็คืออาจจะได้ประมาณแสนเลยนะทุกคน เพราะว่าดูจากตามพื้นที่มันแบบตกๆไปผมก็แบบต้องไล่ไล่เก็บ ตอนนี้เขาแบบ quest easy easy นั่นก็คือฆ่าโจรสลัดนี่ไอ้พวกนี้เลเวลหกสิบ ซึ่งเขาบอกกันเลยนะว่าตัวผมมันมีอย่างหนึ่งที่ไม่มีใครสามารถฆ่าได้นั่นก็คือ ช่วงนี้คือผมจะไม่ค่อยได้ปิดเอ้ยผมผม ผมจะไม่ค่อยได้เปิด P พี วี พี ใช่ไหม แต่เขาบอกเลยนะ คือไอตัวพวกเนี้ยสักตัวใน map เลย ยกเว้นคนเลเวลร้อยนะฮะจะไม่สามารถโจมตีคนผมได้หมดเลยยกเว้นคนเลเวลร้อยนะที่สามารถ ตีผมได้แล้วผมก็จะได้รับการ damage นี่เดี๋ยวผมไม่เชื่อเดี๋ยวผมลงวางดาบนะฮะ เนี่ยท่านผู้ชมดู คือมันฟันผมไม่เข้าเหมือนกับผมแบบเป็นตัวทะลุมันอ่ะ ผมจะไม่ได้รับการ damage อะไรเลยก็คือแบบสู้ได้ไปแบบชิวๆนะนี่ท่านผู้ชมดูพลังชีวิตกับพลังงาน มันมีอะไรแปลกๆไหมก็คือมันเพิ่มขึ้นนะพลังชีวิตจากที่หนึ่งร้อยแล้วก็พลังงานจากที่หนึ่งร้อยก็ตอนนี้ก็เป็นสี่ร้อยนะ ซึ่งก็ดีเลย ถ้าเกิดแบบผมแบบเลเวลหนึ่งร้อยเลยแบบนี้มันน่าจะแบบให้รางวัลอะไรกับผมมั้ง ใครมีความคิดเห็นผมผมก็บอกมาด้วยนะว่าถ้าเกิดแบบเราอ่าอยู่เลเวลร้อยหรือเลเวลอะไรแบบเนี้ยอยู่เลเวลหรือว่าขึ้น เพิ่มเพิ่มมา สำเร็จเลเวลร้อยอะไรเสร็จมันจะมีเพลง Happy Birthday ไหมก็บอกผมมาด้วยนะ คือผมคิดในใจนะใครคิดเหมือนผมก็บอกมานะ ผมคิดในใจอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราถึงแบบเลเวลร้อยแล้วอะ สมมุตินะว่าถ้าเกิดแบบผมแบบเล่นเลเวลเก้าสิบเก้าเสร็จแล้วอะแล้วผมกำลังจะไป อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอ่าเลเวลร้อยอะ คือสิ่งที่ผมคิดอย่างแรกเลยก็คือมันจะมีเพลง Happy Birthday ไหมนั่นแหละ ก็ใช้ทักษะการตีนะ ไม่ต้องเปลี่ยนดาบอะไรมากเพราะดาบคู่เนี่ยผมซื้อมาอย่างแพง ความต้านทานบอกแล้วว่าคุ้มราคามากเลยนะ ซื้อมานี่คือหมื่นห้าพันเลยนะเนี่ยตังค์เนี่ย เทียบกับ Robux ก็โอ้โห ให้ตายเลย พัน หนึ่งร้อยบาท เทียบกับซื้อผลได้หนึ่ง ผลโอ้โหสองสามผล เทียบกับผลจรวดอ่อนๆสมัยก่อนนะก็ซื้อได้ เป็น เป็นร้อยอันแล้วมั้ง ไม่พันหนึ่งเนี่ย โอเคไปไปแค่สองคนโอ้โหโคตรเป๊ะเลย นี่เป็นไงได้แปดสิบหกมาครอบครอง ต่อไปนะเลเวลนี้เขาบอกอะไรว่า ขอท่องคาถาก่อนผมจะไปไหวไหมเนี่ย This Official ก็ เป้าหมายในคลิปเนี่ย ผมก็ยอมทำมาแหละ อ่ะก็เดี๋ยวไปหา Official กันเลยนะ เช็คการอัดก่อนว่ายังอัดอยู่ไหมโอเค เช็คสีแดงว่าผมอัดได้อยู่ อ่ะด้วยความที่แบบเราพลังเยอะเราก็เลยสามารถแบบวิ่งมาได้แบบชิวๆนะ ส่วนแต่ก่อนนะที่มันเป็นอ่าหนึ่งร้อยมันจะวิ่งมาได้แค่สี่เมตรได้ไหมแต่อันนี้มันวิ่งมาได้โคตรหลายอย่างเลย นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ทักษะ ขอยืดเส้นยืดสาย เลเวลแปดสิบหกไม่ใช่ธรรมดา เห็นแล้ว เห็นแล้วเคืองตาด้วยมีความฝันเนี่ย เพราะว่า ไอ ตั้งแต่เลเวลแปดสิบถึงเลเวลแปดสิบห้าเนี่ยนะคือมันจะขึ้นทีละพัน มันจะขึ้นแบบทีละพันทีละพันอย่างเช่น เห็นมันเป็นแบบสี่หมื่นหนึ่งพันใช่ไหมก็ รอบที่สองก็จะเป็นสี่หมื่นสองพันเลยเป็นเรียงไปเรื่อยๆอะ แล้วรอบนี้เขาบอกเลยว่าผมอาจจะเงียบไปแป๊บหนึ่ง ด้วยการฆ่าแล้วก็การ damage นี่แหละผมลองวางดาบฮะมันไม่สามารถ ฆ่าอะไรผมได้เหมือนแต่ก่อนแล้วซึ่งคิดดูนะถ้าเกิดผมแบบเลเวลร้อยแล้วผมไปตีคนแบบเลเวลร้อยสามสิบอะไรแบบนี้ผมว่า ก็ ก็พอได้นะแต่ในความฝันของผมนี่คือผมคิดในใจนะว่าสักวันหนึ่งอ่ะผมไม่มีทางที่จะไปเลเวลพันได้แน่นอน เพราะว่า ตามที่ผมไปอ่านข้อมูลมา ในในด้านหน้าเซิร์ฟเซิร์ฟของ map เนี่ยคือเขาเขียนว่าวันที่ก่อตั้ง map Blox Fruits อะเป็นวันที่หนึ่ง เป็นวันที่หนึ่งเท่าไหร่นะแต่รู้แค่ว่าวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งนะฮะ วันที่หนึ่งเดือนมกราคมปีสองพันสิบเก้าหรือเปล่านะก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมให้ดู แต่ตอนนี้คือเราต้องใกล้แค่สองตัวภารกิจเราก็จะสำเร็จสมบูรณ์ โอเค แต่มันยังไม่จบแค่นี้วันนี้คือเราเลเวลต้องถึงเก้าสิบให้ได้นะโอ้โหนะโม ผมจะไม่ใช่คนเหมือนแต่ก่อนแล้วนะที่แบบ เป็นเด็กเมื่อสองสามปีที่แล้วนี่นะผู้ชมคือแบบยง <coughs> การมาทำ YouTube ของผมใช่ไหมว่าแบบ คลิปเมื่อสามปีก่อนนะที่ผม ได้ลงไปอ่ะคือ เขาบอกเลยว่าคลิปนั้นนะคนดูก็ ไม่ค่อยเหมือนเดี๋ยวนี้ใช่ไหมแล้วที่แบบคนดูแบบ เกินสองร้อยทุกคลิปนะ บางคลิปก็ประมาณเก้าสิบสองแล้วอ่ะโคตรจะเยอะเลย แต่ ด้วยอย่างที่ผมแบบ ค่อนข้างจะกังวลใจนะก็คือ ผม ยังคิดไม่ออกเรื่องนี้เลยกันที่ว่า ผมเด็กสมัยก่อนที่ยังไม่ค่อยรู้จักการ์ตูนหรืออะไรมากมายอ่ะมารู้จักเกม Roblox ได้อย่างไร ซึ่งเป้าหมายเนี่ยคือเกม Roblox มันเป็นเกมชื่อดังใช่ไหมถ้าเกิดแบบเห็นอยู่ดีๆ อย่างเช่นเมื่อก่อนอ่ะผมเป็นเด็กก็สอนล้างมือบ้างกินข้าวบ้างอะไรแบบเนี้ยก็ มันจะเป็นแบบคลิปธรรมดาใช่ไหมแต่ เดี๋ยวนี้ที่ผมมาทำคลิป cast เกมเล่น Roblox เนี่ยคือมันทำให้ในใจผมคิดนะว่าแบบผมโคตรงงเลยว่าเออเหมือนเด็กบอกแต่สมัยก่อนเนี่ยมาเล่นเกม Roblox ก็ได้นะเพราะผมโตเลย มาไปต่อไปต่อ ค่ายสามตัว อ่ะให้มันให้พวกมันลอยตรงนี้นะถ้าเกิดมันตกน้ำก็ช่างมันเถอะ นี่ระหว่างทางเลยนะฮะ โอ้โหจะแสนตังยังไม่ทันไปไม่กี่เลเวลเลยจะ ตังจะแสนอยู่แล้วเนี่ย ง่ายๆคือถ้าเกิดตังผมแสนนะคือผม สุ่มผลได้ตั้งสามผลเนี่ย อู้ รอบนี้ขอแบบ quest quest ยาก officer เพราะไหนๆคือเราฆ่ามันใกล้ตายแล้วไง ก็ลืมไปนะว่ามันแค่หกเองก็ น้อยนิดนิดเดียว เฮ้ย easy มากเลย อ่ะ ลึบจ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 ึบโอ้ พลังนี้เหลือแค่หลักสิบ เอ้าอ๋อที่เมื่อกี้มันไปตกน้ำกันหมดแล้วเหรอ เวรกรรมตามสนองนะพวกแก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนี้กันเลยก็ปล่อยเรื่องนั้นไปนะฮะ แต่ ผมรู้เลยสิ่งที่ผมมารู้จักเกม Roblox ได้ก็คือผมเห็นคนอื่นเล่นใช่แค่นี้แหละ แถมอย่างมันก็ หัวผมช่วงนั้นด้วย ตอนที่ผมเริ่มมารู้จักนะก็คือตอนปีที่แล้วนี่เอง ก็ผมก็โหลดมาได้ปีหนึ่งแล้ว เพราะว่ามันผ่านไปไวในเวลาไม่ทันไรก็สองพันยี่สิบสี่แล้วอ่ะ ใช่ เปลี่ยนไป ที่แน่คือตอนนี้สิ่งที่ผมกังวลใจคือผมจะไปตีกับคนเลเวลร้อยได้ไหม คือผมบอกกันเลยนะคะว่า อีกสิ่งหนึ่งเลยที่ผมโคตรจะงงในแบบเนี้ยคือท่านผู้ชมรู้จักอ่าบอสกอริลลาที่เกาะลิงไหมแล้วก็ บอสที่เกาะโจรสลัดที่หมู่บ้านโจรสลัดอ่ะ ไอ้เจ้าตัวนั้นคือ ผมได้รับ damage ของมันโคตรเยอะ เวลาแบบผมจะไปฆ่ามันใช่ไหมผมต้องให้รอคนมาช่วยก่อนนะเพราะว่าขนาดผมเอาดาบฟันมันแบบ มันยังตัวใหญ่กับผมไง มันตัวใหญ่กับผมแต่ตัวนี้คือผมสูงกว่า ซึ่ง บอสที่หมู่บ้านโจรสลัดอะเลเวลห้าสิบห้าแต่นี่คือผมมาตี คนเลเวลเจ็ดสิบ ใช่ครับมันก็ตีได้แค่นี้ ผมมาตีคนเลเวลเจ็ดสิบ แล้วคืออีกอย่างนึงคือ สิ่งที่มันไม่ค่อยแฟร์เลยก็คือ ไอ การที่ผมจะมาตีกับคนเลเวลเจ็ดสิบ แบบ easy easy กลับกลายเป็นว่าผมไปตีกับคนเลเวลห้าสิบห้าไม่ได้ก็คือกว่าผมจะ ทำลายเจ้าตัวนั้นได้อะด้วยตัวผมเองคนเดียว ผมต้องแบบตายเกิดใหม่ตายเกิดใหม่ตายเกิดใหม่เรื่อยๆเลยนะเพราะว่า คือไอ้บ้านหลังเหลืองของ ของเจ้าตัวนั้นน่ะมัน มันหลังใหญ่ แล้วตัวของมันก็อยู่บนหลังคาใช่ไหม อยู่มันเป็นอยู่บนแท่นไม้อะ แล้วหลังบ้านของมันมันเป็น มันเป็นเกาะเกาะหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่เกาะดิมันเป็นไอ อันนี้ของบูธอ่ะ ซึ่งเดี๋ยวรอบนี้ขอ easy easy เรื่องเรา ยังแบบเหนื่อยมาจากการที่ เราต้องมาฆ่าไอ้เจ้าตัวนั้นมาตั้งสิบสองตัวแล้วเนี่ย โอ้โหคลิปนี้ สิบสองบวกหกโอ้ตั้งสิบแปดตัวแล้วแหละวันเนี้ย ฆ่าเลเวลเจ็ดสิบไปตั้งสิบแปดตัวแล้วคือไอ้สมบัติรอบๆนี้หลอกตาหลอกหูหลอกแหวกผม ผมอยากได้ เนี่ยรอบนี้ขอเลเวล easy easy นะฮะถึงมันจะคนเยอะก็ช่างเถอะแต่ มัน easy ตรงที่ว่ามันฆ่าเสร็จไว คือง่ายๆตัวนี้ผมว่ามันฆ่านานกว่านะแต่ทำไมผมเลือกตัวนี้เพราะเพราะมันอยู่ใกล้ มันเสียเวลามากเลย แล้วอย่างเจ้าตัวเนี่ยมันวิ่งเดินเร็วอ่ะไอตัวนั้นมันเดินช้าๆมันเดินช้าๆมันทำให้การต่อสู้ของผมมัน ช้าลงเออ ผมเช็คดูข้างนอก ดูตอนนี้ทุ่มสองสามทุ่มก็ยังไม่ค่อยติดเหลืองไม่เป็นไร เรามาเข้าเรื่องต่อ คนใต้ ปืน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 ที่ผมว่าผมซื้อมา ใช้อะไรไม่ได้อะเพราะคือ งานไม่ค่อยดีเลยปืนเนี่ย <coughs> แต่ซื้อมาเป็นแบบ item ไงเดี๋ยวผมเช็คหนังก่อนนะฮะ เนี่ยหนัง มันเขียนว่า Common Master อะไรส่วนนี้ Master นี่ก็ Master อันนี้สิบคูณส่วนนี้สาม นี้ คูณสามอันนี้คูณสิบเนาะ อืม เดี๋ยวปืนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใช้เป็นหนังสติ๊กเรือน หนังสติ๊กก็มันใช้ง่ายดี แต่มันจะไม่ได้รับการ damage อะไรเลยนะ ใช่สี่ตัว ภารกิจเราจะสำเร็จ ที่ดูทุกคนอีกแค่สองเลเวลเราก็จะเก้าสิบวันนี้เอาถึงร้อยเลยไหม เออผมก็คิดเอาถึงร้อยเลยปะ ทำว่าทำไมแต่ละคลิป ผมถึง เอาถึงร้อยผมถึงเอาถึง ยี่สิบอย่างเช่น มันมีอยู่คลิปนะที่ มันไม่สามารถโหลดได้เพราะตอนนั้นคือผมไปอัดในที่ที่มันไม่มีเน็ตนะคือคลิปนั้นอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในช่องผมแต่ผมจะเล่าประสบการณ์นั้นให้ฟัง คลิปนั้นอ่ะผมใช้เวลาสามสิบห้านาที คือตอนนั้นผมยังไม่ได้ไปกด quest ไงแต่ตอนนั้นภารกิจของผมคือผมอยากไปเลเวลยี่สิบซึ่งเวลาคลิปนั้นอ่ะไปแบบโคตรจะ โคตรจะช้าเลยนะ ก็คือมันชักช้าไงโดยการที่แบบผมไม่มี quest ได้กดและ เลเวลมันก็ผ่านไปช้าใช่ไหมอ่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดผมไม่กด quest อะแล้วผมไปฆ่าคนเจ็ด คนเลเวลเจ็ดสิบหกคนอะไรแบบเนี้ย ก็มันก็จะไม่ขึ้น มันก็จะไม่ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะช้า ถามว่าทำไมผมถึงต้องไปเลเวลร้อยในคลิปนี้ คือดึงดูดความสนใจของผมว่าแบบเอออัดเสร็จแล้วเราเลเวลร้อยแล้วเราก็จะแบบภูมิใจไง นะรอบนี้ขอ ขอไปเลเวลยากแล้ว รอบนี้ขอไป officer นะ ผมว่าถ้าเกิดผมตีมันรอบนี้เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเกาะโจรสลัดดีกว่าเพราะมันง่ายดี แถมอย่างไม่ต้องเสียเวลามากมายนะ โจรสลัดก็ตีดาบแค่สองครั้งมันก็ซุยแล้วเอ้ พูดเล่นมันไม่ตายหรอก ก็คือต้องตีดาบประมาณ เจ็ดแปดครั้งอ่ะกว่ามันจะตาย อืม แต่ผมใช้สูตรผู้เล่นเก่านะฮะอาจจะเห็นนะแบบเออผมใช้สูตรผู้เล่นเก่ามันก็ มันก็ไม่สนุกเท่าไหร่ แต่มันคือความไว ผมถนัดในฝีมือนี้เลย ขอชื่นชมเลยว่า ถ้าเกิดเอามารวมกันทั้งหมดมันก็สามพันนะมั้ง โอ้ขึ้นไปเรื่อยๆไม่ได้เมื่อกี้มันไม่นอน นี่โห เป็นอิสรภาพได้นะพวกแก แต่สิ่งที่ฉันไม่อยากให้พวกแกทำนั่นคือฉันไม่อยากให้พวกแกไปนอนอยู่อาบน้ำ ไม่อยากให้คนไปตายหลังคลอง นี่ หมุน skill อะไรหมุน skill อะไรคุณให้พวกแกได้ตรงฮีโร่ ก็เขาบอกแล้วนะผมแบบตัวของผมก็ให้มันต่อยแบบตรงกลางเลยเหมือนกับเด็กที่ โดนรุมกระทืบอะแต่ ผมไม่ทำแบบนั้นดีกว่าเพราะมันดูแบบผมก็ยังไงผมก็ไม่ได้รับการ damage มันอย่างฆ่าสามตัวลูกผมก็ยังได้เลย คราวก่อนผมไปฆ่าคนเลเวลห้าแบบ สามคนรวดติดกันอะเพราะมันง่ายไง ก็เดี๋ยว ภารกิจของเราก็ใกล้จะสมบูรณ์แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วนะ ไปสักถึงเลเวลร้อยเลย ผมว่าผมจะไหวไหม ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวทุกคน ไม่ไหวแล้วก็ตอบ อี พี หน้าใช่ไหม บอกเลยนะว่าขอลงคลิปนี้มันคลิปแรกเลยเพราะคลิปเนี้ยใช้เวลาทำนานมากถ้าเกิดจะมาลงทีหลังท่านผู้ชมก็ คงจะไม่เชื่อผมแล้วแหละว่าตอนนี้มันสามทุ่มแล้ว สามทุ่มแล้วแต่ผมง่วงนะผมยังไม่ได้แบบอยากจะนอนหรือไงเลยแต่แค่ การตีดาบเลเวลเจ็ดสิบเนี่ย โคตรช้าเลยอะ แค่อย่างยากถ้าเกิดแบบเอารวมๆกันนี่ก็คือตีปลาไปสามสี่พัน อ่ะ เนี่ยก็สามพัน กว่ามันจะตายก็ราวๆกับสี่พันเลย นี่สี่พัน นี่เลเวลเก้าสิบ จะเก้าสิบเอ็ดแล้ว โอ้ย ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะโรบินโอ้ <laughs> เอาไงดีเนี่ย อ่ะอีรอบนี้เสร็จแล้วเราสัญญาสัญญาก็ต้องเป็นสัญญา ด้วยความที่ผมเป็นคนแบบเซียนกัน ขับเรือผมก็เลยต้องซื้อเรือ ลงก่อนที่เราจะตุยเย่แล้วขับรถไป อืมเรือไปเรื่อยๆนะ ขับเรือไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราจะไปที่เกาะโจรสลัดนะ ไม่ใช่ไอเกาะฟาร์มนู้นนะแต่ แต่ว่าเกาะไหน มันต้องดู ทั้งสถานที่ดูกันนะนี่อยู่ข้างหลังเราโหยก็ไม่ไปแต่แรก อยู่ใกล้ๆกันเลย เขาบอกกันเลยนะฮะว่าก่อนที่เราจะไปฆ่าเจ้าตัวนั้นนะคือ ผมจะมาโชว์การละเล่นสมัยก่อนที่ ที่แบบเวลาผมผมมาที่เกาะนี้ทีไรคือผมต้องเล่น ผมต้องเล่นแบบนี้ทุกรอบอะคือสมัยก่อนที่ผมเป็นคนแบบที่ไม่ค่อยชอบเล่น map blox fruits อะ เป็นคนที่แบบไม่ชอบเล่น map blox fruits ผมก็จะแบบกระโดดปีนป่ายกระโดดโลดเต้นแบบนี้ใช่ไหมมันคือความสุขของผมสมัยก่อนแบบนี้ แบบกระโดดกระโดดขึ้นไปแล้วก็คิดในใจว่าแบบเฮ้ยระวังตกนะจะมีคนจะมีผีตามมาเนี่ย ผมชอบเล่นกระโดดกระโดดแบบเนี้ยซึ่งบ้านพวกนี้มันไร้สาระมาก ต่างจากที่เมื่อก่อน <coughs> ผมเลเวลสี่ แล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้กับการ ที่ผมต้องมาตีโจรสลัด คือก่อนหน้านี้คือผมตีกับโจรสลัดไม่ได้นะ ผมไม่ได้รับการ damage อะไรกับมันเลย นี่เดี๋ยวผมตีแบบไวๆมันก็ใกล้ตายแล้ว นี่ ถ้าเกิดเทียบตัวนี้ก็น่าจะ สองพัน โอ้ลืมไปให้พวกมันรออยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปรับ quest โอเคโจรสลัดมารออยู่นี่สามตัว ก่อนที่คนจะมาแย่งพวกเรา ให้ตายเถอะ โจรสลัดตั้งแปดตัวเนี่ย มันจะไปฆ่าไหว รวมถึงไอเบคอนที่มันมาอยู่ข้างนอกนี่ผมไปอ่านชื่อมันหนึ่งแบบเป็นเพื่อนผมมันคือใคร โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มันใครก็ไม่รู้ เฮ้ยให้ตายเถอะ เดี๋ยวเกินมาทันสักมือพุทธิ สกุลของพวกโจรสลัดพวกเนี้ย ผมจะตั้งชื่อมันว่า โจรสล็อต อืมโจรสล็อตพวกนี้ มันไม่ขำนะมันไม่ขำแต่มันคือความซีเรียสที่ผมต้องมาฆ่าอีกสองตัวเนี่ยแล้วมันก็เกิดไว้ไว ทำอะไรไม่ทันเลย อยู่ตรงนี้หนึ่งตัว ไม่เข้าบ้านเข้าช่องนะนี่มันหมู่บ้านนะจ๊ะ ถามว่านี่คือหมู่บ้านโจรสลัดเหรอผมว่ามันผมว่ามันเป็นผมว่ามันควรจะเป็น ห้างมากกว่าแหละ ถ้าเกิดแบบมันมีในชีวิตจริงผมจะเรียกมันเลยว่าเยาวราช ตึกมันมีเยอะเลย ส่วนบ้านพวกนี้นะท่านผู้ชมอาจจะคิดเหมือนผมนะว่า map Blox Fruits เป็น map ที่ไม่ค่อยสวย ภาพไม่สวยเพราะแถมอย่างดูจากบ้านที่เข้าไม่ได้สักหลังแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะมันคือ map อย่างหนึ่งเลยที่โคตรจะมัน แถมอย่างลอกเลียนแบบมาจากหนังเรื่อง One Piece ด้วย รอบนี้เรามาฆ่าบรูซกันเดี๋ยวเรามาดูความสูงเขาเลยนะก็ ประมาณสองหมื่นได้ตังสามพัน โอเคไม่เลวนะตังตอนนี้เราก็ได้แสนนึงมาครอบครอง วันนี้ต้องไปซื้อร้านไม่ใช่ โอ้ย ไม่ตายด้วย แล้ววันนี้เสร็จเดี๋ยวผมว่า ผมต้องไปต่อ อี พี หน้าแหละ เลเวลนี้เสร็จเดี๋ยว ต่อ อี พี หน้า เนื้อเรียน ถ้าอยากเห็น อี พี หน้าก็บอกผมด้วยนะแต่ผมจะเร่งดูไว ไม่ใช่ อี พี หน้าดิแต่คลิปนี้ต้องไปให้ถึงร้อยให้ได้นะต้องไปให้ถึงร้อยให้ได้ โอ้พออีกไม่นานเราก็จะถึงร้อยนะเดี๋ยวเช็คดูก่อน โอเค โอ้โหยี่สิบห้านาทีก็ ไม่ได้ว่าอะไร มากมายนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะการอัด อ้าวตายแล้วผมเปิดเสียงไปโคตรเบา แต่ก็ คลิปมันก็พอได้อยู่มั้ง ไข่ห้าตัวนะ เขาบอกแล้วตัวนี้ฆ่าง่ายมากเลย เลเวลสี่สิบห้าเนี่ยคือหลังบ้าน ของมันนะที่มันจะเป็นพวกนี้ หลังบ้านไอ้ จุดสีเหลืองเนี่ย อ่ะเอาให้ตายเถอะ มันฆ่าคนกันเป๊ะเลย โอ้ ไม่ใช่ว่าผมฆ่าไปฆ่ามาแล้วมันมีระเบิดพุ่งมาตรงกลางนะ ถ้าเกิดมีระเบิดพุ่งมาตรงกลางนะครับ มันก็แสดงว่าคือมีคนอื่นมาช่วยนะแต่ ด้วยความที่แบบนี้มีระเบิดเยอะผมก็เลย ปล่อยระเบิดไปนะเพราะถ้าเกิดพวกมันได้ตุยไปแล้วภารกิจของเรามันก็จะสำเร็จใช่ไหม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลอง quest ยาก แต่ได้ผ่านไปเร็วนะ แป๊บนึง โอเค เอาเมื่อกี้ไม่มีอะไรแล้ว มีของกันบ๊อบบี้ตัวนี้ บ๊อบบี้ตัวนี้เดี๋ยวผมไปโชว์ อี พี หน้าก็เรียนนะใครชอบนี้ฝากไลค์